สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องกับผมอุ่นภาคภูมินะครับเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่เรือนละดาท่องเที่ยววิถีไทยครับเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับมีบ้านเรือนไทยที่เป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะครับสี่ภาคแตกต่างกันมีครบทุกภาคครับจะมาเที่ยวถ่ายรูปจะมาจัดสัมมนางานแต่งก็ได้นะครับที่สำคัญที่สุดครับวันนี้แคมเปญของเราครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องมาถึงภารกิจที่สามแล้วครับเขาช่องท้าให้ชิมรสแท้กาแฟไทยครับวันนี้ครับทีมคุณกายคุณฮารุครับและเชฟปิงไปเจอกับเขากันเลยดีกว่าตามมาครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราอยู่กับทีมกายฮารุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟ
ครับ
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือเปล่าแต่งตัวอะไรมาครับเชฟครับ
เนี่ยแหละครับอ่านไลน์กลุ่มแล้วครับ
อันนี้เรามาแบบไทยๆกันนะ
เขาเป็นไอ้นี่เขาเป็น
เป็น
เป็นเชฟไงครับ
แบบพระเอก
มีเชฟปิงนะเป็นเรียกว่าผู้ช่วยผู้ดูแลให้นะก่อนอื่นถามคุณกายคุณฮารุก่อนปกติเป็นครอบครัวกิจกรรมทำกิจกรรมมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องทำขนมนี่ไหวไหมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เราเป็นชาวบ้านทั้งนั้น
ใช่ครับ
อันนี้เขาจะเป็นหัวหน้าเดี๋ยวเขาจะพาเราทำขนม
จะให้ทำอะไรคือเป็นเพื่อเป็นมือไม้ให้กับเชฟเลย
เออ แรงงานอย่างเดียว
ถูกต้อง
แล้วจะจะจะงัดขนมอะไรออกมาสู้กับสองทีมที่ผ่านมา
ขนมสมนัสครับกับกีบลำดวน
เฮ้ยไทยแท้ๆเลยนะ
ครับ
แล้วมีส่วนผสมของกาแฟเขาช่องอีกอันนี้เชฟปิงเราสองคนเชฟอะไร
เชฟบ้า
นี่ไง
เออเขาคิดเขาคิดพร้อมกันเหมือนกันเหมือนกับเออไม่ไม่ได้เตรียมไว้เลย
ใช่ แล้วแล้วอย่าว่าอย่างงี้นะสองทีมที่แล้วก็เชฟบ้าเหมือนกันเลย
แค่หน้าตาเชฟก็ชนะแล้วเออแล้วคราวนี้ใส่ใจกับใส่ความหวานลงไปอีกนิดนึง
มี
นี่ได้นี่ได้
ถ้าพร้อมแล้วไปทำขนมกันเลย ได้เวลาที่เราจะมาทำขนมกันแล้วนะครับ
ครับ
เชฟปิงครับเราจะต้องทำขนมที่มีส่วนผสมของกาแฟเขาช่องรสเอสเปรสโซ่เป็นไงเห็นวัตถุดงวัตถุดิบแล้วเฮ้ยพอจะทำได้ไหม
อร่อยอร่อยตั้งแต่เชฟแล้วค่ะ
พี่กายแหละพี่กายแหละได้ข่าวเคยเคยส่งภรรยาไปเรียนทำขนม
ใช่นี่ฮารุเขาเคยไปเรียนเบเกอรี่มานะฮะ
ขนมปังยัดไส้ทำได้ทุกไส้
ไม่น่าโม้เสียมันเสียเงินเปล่าอ่ะไปเรียน เอออย่าเสียเวลาเรามาทำกันดีกว่ามา
เมนูแรกนะครับก็คือสมนัสครับ
สมนัส
เราจะ คั่วตัวมะพร้าวก่อนนะครับ
อ่า
ไอ้เดี๋ยวหนูหนูคั่วหนูคั่วมะพร้าวยัดไส้แหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ละไม่เลยนะครับไม่มีสำรอง
ฮารุเขาชอบ
จริงมะเนี่ย
มันต้องเจียวมันไปถึงเมื่อไหร่คะ
ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวคั่วคั่ว
คั่วไปเรื่อยๆครับ
กลัวค่ะ
ผิดผิดตั้งแต่เริ่มซะแล้วเกี่ยวมะพร้าวแล้ว
อ่าฮารุฮารุอ่ะที่เชฟถือมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ไหนคะไหนคะ
ไม้พายครับ
ไม้พาย
อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
มาพายมาพาย พร้อมแทนค่ะไปไปเออเออเออ เมื่อกี้หาว่าฟุก
เดี๋ยวอ่ะ
เกือบไม่ได้กินแล้วโสมนัส
ทำนะฮะก็อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็
ค่ะ
เออเออเออเอ้ย
ได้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 พี่กายก็ทำได้พี่กายก็ทำอาหารได้เป็นนี่
ได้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 อ่าเออ เออนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แมวชนะมาเลย
อ่าเสร็จแล้ว
ประมาณ
เรียบร้อย เออ
ไม่ไหม้ครับ
น่ากินมาก
อ๋อหอมมาก
อืม
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะต้มน้ำตาล
นี่เลย
ใช่อ่ะใส่เข้าไปได้เลยครับ
เราใส่น้ำตาล
หมดเลยเหรอคะ
หมดได้เลยครับแล้วก็
ก่อน
แล้วก็น้ำ
น้ำเปล่านิดนึงครับ
อ่ะพี่ชี่อ่ะ
อ๋อเหมือนคล้ายๆทำเหมือนน้ำเชื่อมอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ค่ะ
เอาไม้พายอีกไหมคะ
แล้วทำไมเราไม่ใช้น้ำเชื่อมเลยอะเชฟ
เราต้องต้มน้ำตาลให้อุณหภูมิหนึ่งร้อยสิบเจ็ดองศาครับถ้าเกินนั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวไข่ขาวของเราเนี่ยครับมันจะสุกเกินไป
อ๋อ
แล้วก็มันก็จะไม่ไม่ขึ้นฟูด้วยครับอ่ะอันนี้ฝากตีไข่ขาวหน่อยครับ
ต่อไป
อ่าครับ
ตี
เอาส้อมมาแล้วก็ตี
ไม่เขามีเครื่องเขามีเครื่อง
แล้วก็เปิด
อ๋อ
อ่าอุ้ย
อุ้ยน่าสนุกอ่ะ
อ่าตี
เฮ้ยจริงอ่ะ
คือต้องให้มีคน
อ่าตอนนี้หนึ่งร้อยสิบห้า สิบหกองศาสิบเจ็ดนะครับอ่า
ไป
เฮ้ยต้องขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้เป๊ะเลย
แล้วก็ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลเข้าไป
อ๋อมันตีเป็นไข่ขาวขึ้นมาแบบนั้นเลยอ่ะเป็นฟอง
เหมือนวิปปิ้งครีมอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะตีตัวไข่ขาวเนี่ยครับให้ให้แข็งเลยเพราะเดี๋ยวเราจะผสมกับตัวมะพร้าวคั่ว
อ๋อ ต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรคะเชฟ
เราจะผสมมะพร้าวคั่วเนี่ยครับกับกาแฟครับ
เนาะ
ของเรารสอะไร
เอสเปรส
เอสเปรสโซ่
สองซองใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
อื
อื
ม
ด
ม
หอมเนาะพี่ขวัญีเนาะ
ใช่
ซองที่สองนะครับ อ่าแล้วก็คนให้เข้ากัน
อุ้ยหอมอ่ะ
เข้ากันดีแล้ว
ค่ะ
ครับเราจะเอา
อุ้
เวอร์มากเลย
เฮ้ย
ย
อ่ะ
เป็นก้อนแบบ
นี่คือไข่ขาวเหรอเชฟทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ไข่ขาวกับน้ำตาล
อุ้ยมันเหนียวเหนียวเลยอะเราจะเทรวมกันแล้วใช่ไหม
ต่อไป
เทรวมกันเลยครับ
ครับเชฟก็คืออันนี้ใส่เข้าไปในนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใช้ไม้พายอันนี้ได้ไหมครับ
หนูอยากทำอันนี้หนูอยาก
ครับได้ครับผสมได้เลย
อุ้ยแล้วมันก็จะเป็นก้อนๆ
อ๋อ
ต่อไปเราจะทำการสกู๊ปใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สกู๊ปฟ้าบ เหมือนไอติม
เหมือนไอติมพอดีคำ
เหมือนไอติม
สอง
อ่า
อุ้ยสวย
ลูกใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเรา
เรามาดูผลงานของผู้ชายกับผู้หญิงกันคุณแม่
นี่ครับทุกคนดูครับกายรัชนนท์ลูกก็ลูกเท่านี้ฮะ
อะไรอ่ะพี่อุ่น
ก็ขนมไง
อ๋อ
อะไรนะฮะ
ใหญ่นะ
แม่ยอมไม่ได้ซะด้วย ครูเอาดีๆนะลูกศิษย์ดูอยู่เยอะนะ
แถวสุดท้ายเนี่ยเราลองเปลี่ยนสกู๊ปไหมครับ
เชฟโอ้ยใหญ่อยู่นะ
เชฟ
มือ
อันนี้พอดีคำอ่ะอันนี้ติดลิ้นไก่เลยนะ ลองดูนะอ่ะลูกใหญ่ๆ และ
หนึ่งสอง
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะแปะตัวแผ่นทองนิดนึงครับเพิ่มมูลค่ากระปุกละห้าหมื่นนะครับ
กระปุกละห้าหมื่นนะฮะคุณคุณไปซื้อทองสองบาทมาวางไว้ยังจะดีกว่า เสร็จแล้วคราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ
เราจะเอาเข้าอบครับ
อบ
หนึ่งร้อยห้าสิบองศาประมาณสักสิบห้านาที
สิบห้านาทีเอง
ครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับรอบที่สองเนี่ยมันคือร้อยองศาอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับเพื่อทำให้เขาแห้ง
ต้องเรียกว่าเป็นโสมนัสที่มีส่วนผสมของกาแฟเขาช่องรสเอสเปรสโซ่ด้วย
ใช่หอมมาก
อีกเมนูหนึ่งครับอะไรครับเชฟปิงฮะ
อีกเมนูหนึ่งครับคือกีบลำดวนครับ
กลีบลำดวน
ใช่
ไทยแท้เลย
ใช้แป้งสาลีครับ
แป้งสาลี
แป้งสาลีแล้วก็ไอซิ่งเนี่ยผสมรวมกันก่อน
กาแฟเขาช่อง
ช่องเนี่ย
รสเอสเปรสโซ่สองซองนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็เราจะใส่เกลือนิดนึงครับ
เกลือ
ใช่ครับแล้วเราก็จะร่อนครับ
แต่ร่อนโชว์คุณแม่ก่อนอย่าหมดนะคะแบ่งด้วยกันเนาะร่อน หมดเวลาค่ะค่ะพี่ฮารุ
ดื้อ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 
อ่าได้ได้
เราจะผสมเม็ดเจียครับ
เม็ด
เม็ดเจีย
ปกติปกติจะไม่ใส่หรอกครับแต่ไอตัวเม็ดเจียเนี่ยจะช่วยทำให้กลีบลำดวนของเราเนี่ยมันจะกรุบๆหน่อย
อุ้ยดูดีมาก
เราก็จะใส่
อันนี้
ตัวน้ำมันครับ
อ๋ออันนี้น้ำมัน
พืชช่วยทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยเกาะตัวกันครับ
อ๋อ
ไม่รู้
นะ
โอเคอ่ะ
อ่านี่เราปั้นเป็นก้อน ก้อนหนึ่งนี่ต้องมีเล็กมีใหญ่ขนาดไหน
ประมาณ สิบห้ากรัมครับ
อ่ะลองซิว่าใครจะปั้นได้เป๊ะ
ต่างคนต่างปั้นพร้อมๆกันแล้วดูซิว่าใครจะเป๊ะที่ สิบห้ากรัมมากกว่า
ขอ สิบห้ากรัมนะดูซิใครเป๊ะสุด
วางค่ะ
ช่างครับ
สิบสี่สิบ
อ๋อตื่นเต้น
เออเยอะเยอะอันนี้เยอะ
อันนี้ที่เยอะไป
หนูอ้วนไงหนูกินเยอะ
ฮัลโหล
หน่อยแกงหน่อย
ดูคุณแม่ฮารุ
ดูสิคะ
หนูรู้เยอะอะ
สิบแปดดูพี่กายพี่กาย
แต่น่าจะพอดีสิบแปด
สิบแปดต่อไปต้องมีการเรียกว่าเขาทำให้มันเป็นกลีบลำดวนเชฟปิ้งกันแบบไหนดีอ่ะ
สามครับแล้วก็ใช้เป็นเป็นตัวนี้ช่วย
เป็นสำเร็จรูปอย่างนี้ได้เลย
ใช่ก็จะเร็วหน่อยครับแล้วก็อาจจะแบบช่วยเขานิดหนึ่ง
เอ่อให้มันลึกลงไปหน่อย
ใช่เขาก็จะเท่ากัน
เฮ้ยกดดันอ่ะ
ใครเอาหมูยอมาวะ
ขาดแล้วเธอ
ขาด
คุณลองปล่อยนิ้วคุณออกก่อน
อ้าวขาดไหม ขาดไหมครับ
อ่ะให้คุณผู้ชมตัดสินดูสิว่าขาดไหม
โอ้ยตื่นเต้น
แต่ถ้ามันลึกเกินไป
ร้อยค่ะ
มันต้องพอดีนี่
อย่าหลอกตัวเองค่ะอย่าหลอกตัวเอง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
ทำเกสรเลยพี่ชี่
แต่ตรงนี้ยาก ต้องต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะมันต้องพอดีจริงๆอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นขนมวันนี้แปดร้อยกว่าชิ้นเดี๋ยวเรายกให้เชฟทำ
ด้วยความที่กลีบเนี่ยมันทำยากเออพี่กายฮารุพิชชี่ก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ครูขวัญก็จะปั้นเป็นเกสร
เดี๋ยวให้เชฟเป็นคนทำเป็นกลีบเองนี่คือขบวนการ
กระบวนการ
ของเรา
เรียกว่าแบ่งงานนะ
แบ่งงานที่ถูกต้อง เสร็จแล้ว ห้าสิบนาทีในการอยู่ในตู้อบ
ครับ
แต่ยังไม่เสร็จ
ต้องมีอะไรอีกฮะ
ต้องมาอบควันเทียนอีกรอบครับเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมมากขึ้นกลิ่นของควันเทียนนะครับมันจะเข้ากับตัวกาแฟด้วย
กว่าจะออกมาเป็นขนมให้เราได้ทานกันนะต้องละเอียดขนาดไหนนะ
เรามาดูวิธีอบควันเทียนเลยดีกว่า
เออ
อ่าใส่
เราก็จะเลือก
อ่า
แล้วเราก็จะใช้เทียนอบครับเทียนอบอันนี้ใช้มาแล้วก็จะสั้นๆประมาณนี้จริงๆมันจะเป็น
อันนี้คือ
อ๋อจะยาว
เหมือนเกือกม้า
อ๋อเป็นเกือก
กว่านี
ใช่ใช่
ม้า
้
ใช่
อ๋อมันเป็นรูปตัวยู
อ๋อ
อุ้ย
ก็คือจุดเหมือนเราจุดเทียนเนี่ยแหละ
อ่า
ใช่
วิธีการทำยังไงเชฟวางไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็จะลงไปแบบนี้
อ๋อ
ดับเลยควันเทียน
เอาแค่นี้เหรอฮะ
โอ้นี่
เอ๊ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ถ้าใครไม่ได้อยู่ในวงการขนมก็จะไม่รู้ว่าอบควันเทียนทำแบบนี้นะ
สวยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อบควันเทียนนี่หมายถึงไม่ได้หมายถึงเอาเข้าตู้อบแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ใช่ใช่ครับแค่นี้เลยครับ
แบบนี้เลย
คือเรา
แค่นี้เลย
และนี่คือขนมของทีมกายฮารุ โอ้โหต้องบอกว่าพอใส่ภาชนะแล้วทำเสร็จมานี่สวยสดงดงามนะ
ครับ โอ้อยู่แล้วครับ
ภารกิจนี้สามคะแนน
ครับ
ค่ะ
ใครจะได้ไม่รู้
ครับ
อ่า
เออลองชิมกันหน่อยคุณผู้ชมนะ
ชิมได้ครับชิมได้
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันกรอบเลยอ่ะ
อืมมันกรอบนอก
อ่า
เออ
เหนียวหนืดอยู่ข้างใน
อืม
แล้วมันได้ทั้งรสชาติของแป้งและกาแฟแล้ว
ครับ
บวกกับเงินกับทองที่กินเข้าไปแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นตัวเงินตัวทองขึ้นมาทันที
ไม่ใช่ความเป็นเงินเป็นทองเออ
รู้สึกเป็นสิริมงคล
ครับ
บอกได้เลยว่าเมนูโสมนัสอันนี้ เด็ด
เย้
ส่วนกลีบลำดวนของฮารุเนี่ยบอกได้เลยว่ากินเข้าไปนะถ้านึกภาพไม่ออกมันเหมือนกินขนมสิงคโปร์ผสมกับขนมผิงพอ
อ๋อ
เอาสองอย่างมารวมกันมันพอดีมาก
นี่
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นอุ้ยกาแฟเขาช่องเลยเอสเปรสโซ่ มันเด็ดคุณ
เด็ดทั้งคู่เลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ยกรอบมากเสียงคือกรอบเลย
เสียงกรุบใช่ไหม
ครับ
ฟันมันแตก
มันกรอบจริงอ่ะ
เอ้ยพี่อุ่นนี่ไงไส้มะพร้าวใช่ไหมคะเชฟกินเข้าไปรู้หนูได้หอมของกลิ่นไก่
ใช่
ไม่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 มี
กุ้ง
มึงไปกินร้านอาหารไหนมาไอ้บ้า
กลิ่นมะพร้าวหอมมากเชฟแล้วแบบ
หอม
ที่เด่นกว่านั้นเลยคือกาแฟเขาช่องรสเอสเปรสโซ่
ครับ
ผม
กลีบลำดวนดีกว่าค่ะคือกินเข้าไปแล้วแบบมันจะมีกลิ่นหอมของกาแฟเอสเปรสโซ่ของเรา
อ่ายังไง
อ่า
แล้วก็แบบ กรึบกรึบแบบแมเลเซียค่ะใช่ไหม
เชฟปิงนั่นหมายความว่ากากาแฟเขาช่องรสเอสเปรสโซ่เนี่ยอยู่ได้ในทุกๆอย่างเลยอยู่กับขนมก็ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับถ้าเรา balance รสชาติแล้วก็
ครับ
balance กลิ่นดีๆครับ
ครับ
ค่ะ
ทานกับอะไรก็ได้นะสู้เขาได้ไหมเขาต้องแข่งกับอีกสองทีมทีมพี่ตุ๊กกี้กับทีมซันป๊อปปี้สู้ได้ไหมขนมเรา
ใช่ครับ เชื่อว่าสบาย
โอ้โหเสร็จแล้วครับสำหรับการทำขนมไทยโดยมีส่วนผสมของกาแฟเขาช่องรสเอสเปรสโซ่ของทีมกายฮารุครับแฟนๆที่อยากชิมขนมโสมนัสรวมไปถึงกลีบลำดวนนะฮะตามไปให้กำลังใจพร้อมโหวตให้คะแนนกันได้ที่งานร้านเด็ดแฟร์ครั้งที่สี่อร่อยเจ็ดย่านที่สยามสแควร์ครับไปเจอกับพวกเราก๊วนท้าไม่ทิ้งได้ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมและหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับโดยเราจะเปิดให้ทุกคนได้ร่วมชิมร่วมโหวตขนมสูตรพิเศษของทั้งสามทีมเลยมาร่วมโหวตกันด้วยนะครับ และวันนี้ครับพิเศษเหมือนเช่นเคยครับกับซิทคอมสั้นๆเพื่อส่งความสุขให้แก่คุณผู้ชมนะครับกับเรื่อง
บ้านผีปอบ พิชชี่ไปสิ
เออรอตั้งนานแล้วเนี่ย
พิชชี่ไปกันเถอะป้า
รอคนเดียวเลยเนี่ย
เออ
ไปสิพิชชี่นั่งนิ่งอยู่ทำไมเนี่ย
พิชชี่
ไม่ตอบเว้ย
เป็นอะไรเนี่ย
พิชชี่ พิชชี่ พิชชี่
เฮ้ยผี ใช่ผี จะรอทำไมแล้วไปสิ
ไปสิ
และคุณผู้ชมครับสามารถติดตามกันแบบเต็มๆได้ในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ช่วงพักโฆษณาตามล่าเสียงเพี้ยน รายการ I Can See Your Voice หรือเพจ Facebook เขาช่อง Coffee Thailand ครับ สัปดาห์หน้าครับได้เวลาแล้วครับกับซิทคอมนางทาสจากทีมป๊อปปี้ซันเรื่องราวจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะครับ
เอาของคุณพี่ไปกินแล้วไม่ยอมรับ สันดานไพร่
เจ้าบ่าวนะเจ้าค่ะ บ่าวไม่ได้นะ
โกหก
พูดจริงเจ้าค่ะ
สันดานไพร่โบยมันเลยค่ะ โบยจนกว่ามันจะยอมรับ ต้องโดนโบยต่อโบยมันเสีย
โอ้ยอีนางเย็นน่าสงสารเหลือเกินถ้าโดนเคี่ยนด้วยอ่ะจะจบยังไงเนี่ย